นี่ก็เหลือไม่กี่นัดแล้วครับการแข่งขันของเรานะฮะ แล้วสมัครกันต่อเนื่องเลยครับ10 ทีม ทำไมครับ ยังครับ มีพี่คนเดียวครับพี่ตอนนี้มีพี่มาคนเดียวเพื่อนโจ เอาเฮ้ยโอ้โหใจเย็นนะโอ้โหสุดท้ายครับไปลูกทุ่มครับ โจกิวทีกลับมาซุปเปอร์มาริโอครึ่งหลังมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะทีมทางด้านทาเลนนี่เป็นทีมขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วตอนนี้รวมตัวกันแบบเพื่อนกันเองนะฮะเล่นกันสนุกสนุกครับขำๆนะฮะ
เล่นบอลมิตรภาพครับ
ครับผมเล่นไปยิ้มไปครับดูดมา2 ตัว
บุหรี่แล้ว
ฮะ บุหรี่ไง พี่ปุ้ยไม่นั่งอยู่ด้วยรู้สึกเสียวหลังเลยไม่รู้ครับ เอาละครับจะสวนกลับครับกล้องทันไหมฮะไม่ทันกันด้วยนี้แล้วเราไป ภาพวิดีโอชัดไม่ชัดครับกระทืบคนถ่ายด้วยเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมไม่บอกเขาให้ครับว่าถ่ายชัดไม่ชัด
ครับผม หลบ
เป็น HD ทุกอันครับโหลดนานสักเล็กน้อย
ใช่ครับใช้เวลาโหลดนิดนึงนะฮะไม่ต้องทวงนะครับเดี๋ยวเอาลงให้แน่นอน
บางทีอาจจะมีลืมบ้างครับ
ไม่ลืมครับ เน็ตไม่ดี นี่โอ้ยโอ้โห มันใช้ตีเซฟ โอ้ตีเสร็จยื่นเลยครับ ประตู
ยืดสิครับเข่า
เข่าไม่ดี
ใช่
แต่กลับมาใหม่ครับ
พี่นัทครับ
นัด ผู้จัดการทีมครับนัดนี่ ไปครับ นัดได้เป็นผู้จัดการทีมครับส่วนพี่ก๊อฟนะครับเป็นเด็กถือน้ำนะฮะเราอย่าจำสับสนกันนะครับ
มีตำแหน่งนี้ด้วยเหรอ
มีครับก๊อฟนี่เป็นผู้อำนวยการในเรื่องของน้ำดื่มครับ
จริงครับเรื่องสุขอนามัยครับมันเป็นสิ่งสำคัญต่อนักเตะครับ
พอเตะเสร็จปุ๊บเห็นพี่ก๊อฟถือกระติกกระแก้วน้ำก็เดินออกครับ ไม่มีใครดูครับ ช่วยแกด้วยนะฮะหลังๆแกเริ่มบ่นแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังไม่ต้องกินน้ำแล้วนะครับ ไปครับลูกทุ่มครับบาสกี ถึงกับไป
เริ่มครึ่งหลังมาแล้วสกินบุกเขาใส่เลยครับหวังได้ประตูตีเสมอ
ปอน ยิง
เอาบอลไหนโอ้โห
โอ้ โห โอ้เตะได้เส่ร็จบอลอยู่ไหน
แม หันมาจ้าเอ๋พอดีแล้ว
เอา เราไม่ดีครับออกบอลวันนี้กักกันครับ ฮะ ยิงเอาชนะโอ้ย โอ้โหซอยกอที่เคลียร์กันมันมากนะฮะ
ไปไปมามาบอลคู่นี้มันจริงๆครับ
ไม่รู้แกเล่นกันเองครับ2 ขวด2 ขวดครับ
เขาแทงกรรมการหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ ชิปะเต็มข้อโอ้ย
บอลค้างหรือเปล่าครับโอ้ได้ครับเล่นได้ครับ
ไม่ค้างครับอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง
ไม่ใช่โรงแรมไอ้สัตว์
คืนละ180ครับอยู่ครึ่งคืนได้50 บาท บอกวันนี้ทิ้งออกไปครับลูก ซุปเปอร์ตีไก่ให้ไม่ดีก็ตัวนี้เอาแต่ยังได้อยู่ครับบอลอยู่กลางกล้องเจ้ากล้องครับมีความคล่องตัวนี้ยังมาต่อบอลยังมาต่อไปคุณสินบอกไม่ว่าอะไรเล่นมาอยู่ตรงกลางคือใครอยู่พัตเตอร์จะไปดูจะมาจังหวะนี้พัตเตอร์ก็โตต่อครับพัตเตอร์ไปแล้วบอลเตะกันตักตุ๊กก็ไม่เป็นไรคุณสินบอกว่าเล่นต่อครับ
เฮ้ย เป็นไอคนภาคเป็นไร
โอ้โหแล้วมาครับบอลอยู่ตรงกลางเทกันมาจังหวะนี้ขึ้นมาต่อเข้าขวาขวาทำไงยิงกับพ่อยิงแล้วจังหวะนี้ติดบล็อกครับมา สวนเข้ามาครับเอาอีกทีไหมอีกทีไหมไหลทุนเข้ามาทางขวายิงโอ้โห ติดบล็อกครับมา
คนภาคเมื่อสักครู่เหมือนเล่นไก่สั้นยังไง พูดติดอ่างด้วยฮะ
ไม่ใช่ติดอ่างครับมันพาไม่ทันครับลิ้นพันครับ
บอลเมื่อสักครู่คุกคิกจนน้ำจะแห้งหมดแล้วฮะ
เกมไปเกมไว
เป็นลูกเข้ามาครับจังหวะนี้ของบ้านสกินครับแล้วทุ่มยาวมาเจ้าจังหวะนี้วันแรกโอ้ย
โอ้ ยเดี๋ยวจะ
ส่งครับส่ง
หลบโอ้โหเพื่อนอุตส่าห์หลบแล้วจะสวนกับลีลี่ ลีลี่ ลีลี่ลีลี่จะไปลีลี่ไม่ผ่านมาที่ปอลลี่ปอลลี่ยิง ไม่ตรงกรอบครับมา
ต่อครับไม่รู้จะเตะหน้าประตูของทางด้านทาเลนต์คลับครับ
ถ้าคู่นี้ไปปวดคอ
โยนมายาวกล้องจะให้ไม่ผ่าน ดังไม่ได้บอลเป็นของบาสกิน
อ้าวมาแล้วฮะซุปเปอร์พี่บอยคือกันไปตั้งใหม่ครับที่นัตตี้นัตตี้บอกว่าเซตกันใหม่ครับนำอยู่ครับแม่ไม่จำเป็นต้องเล่นครับทาเลนนี่ พวกเขานำอยู่ที่3-2ครับ ถ้าไปเล่นตามทางด้านของบาสกี้นี่ก็อาจจะเสียได้ครับ ต้องเล่นในจังหวะของตัวเองครับ นี่ครับ ยาวไปครับเจ้ากิวลูกทุ่มฮะ วันสนุกสนุกนี้ฮะที่ Midfield ซีบางบอเลยนะครับมีอีกหลายรายการครับวันสนุกสนุกเลยจัดเรื่อยๆครับ
วันศุกร์นี้ก็เพิ่งจัดฟุตบอลสีเด้าเอ้ยสีเศร้า
สี่เด้า
สีเศร้าเองครับ
ใครมาเด้ามาสี่ทีไอ้บ้า
ไปมากล้องล็อกหลบด้วยซ้าย
ก้อง ก้องก้อง ก้อง โอ้โห ผ่านประตูแล้วครับแต่พี่อ่านก็ยังยืนอยู่
เห็นถามถึงกล้องยังกูจะหยิบให้มึงเลยเจ็บ
ฮะ
กล้องอยู่นั่นเนี่ยอยู่เนี่ยข้างหลังกูเนี่ยกล้อง
เอาแล้ว
เอาครับไปมาของทาเลนขับครับหมายเลข4ครับชายให้มาที่นัด
โอ้โหครึ่งหลังตั้งแต่มีโค้ชโบลงไปบัญชาเกมนี่เกมดูดีขึ้นเลยนะฮะ ตอนนี้แฟนยังไม่ให้เข้าบ้านอยู่นะครับเจ้าโบเคลียร์ด้วยนะครับ
เอาแล้วมงโอ้โหยังติดเซฟ
เอาแล้วบอลไหลมาทางขวาทางขวาทางขวามาทางขวาเดี๋ยวเก่งโอ้โหติดแล้วจะสวนไหมไม่ทันครับ เพื่อนโจด้านในเลยครับพี่
เปลี่ยนตัวครับ
ด้านในเลยนะครับเพื่อนโจ นำทีมโดยไบเกอร์นะครับมาเหมือนเดิมนะครับไบเกอร์ ได้ถ่ายรูปกับสารัตอยู่ยอดมานี่บอกว่า
อยู่เย็น
ฮะโอ้โห
นั่นสิริพรอยู่ยอดอะ
พอแล้ว เฮ้ยชนะ เอ้าโอ้โห เทมุมครับ
กองเชียร์ฮูลิแกนอย่าเขย่าตะข่ายเยอะครับ
อย่าเขย่าเลยฮะอย่าเขย่า
วิดีโอใส่สั่นหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวภาพไม่ชัดครับเดี๋ยวภาพไม่ชัดอย่าไปเขย่าครับ ฮูลิแกนฮูลิแกน
แฟนบอลฮูลิแกน
โอ้ย
เมื่อกี้แทงตุรกีไปแน่นอนกูว่า
น่าจะโดนครับ นี่ตอนนี้หาคืนอยู่ครับ เอาละครับปอลลี่นักเตะตีหนักจ่ายมาโอ้โห แต่วันนี้ไปดีเอาศูนย์แล้วครับกล้องห้วยไล่กล้องมาแล้วครับเจ้ากล้องสับสับสับยิงโอ้โห กล้องนี่เป็นศูนย์หน้าที่มีความไวครับยิงคมครับตัวนี้
ให้มาสั้นๆครับที่หมายเลข7เสื้อเอี่ยม ยอดมาหมายเลข5ต้องบอกว่าสกรีนนี่เป็นทีมที่เพิ่งรวมกันเมื่อกี้ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่เลยโอ้
ยิงลูกนี้โอ้
ย
ย
เหินข้ามคานออกไป
การเล่นนี่ต้องใช้เวลาในการปฏิบัติต่อกันเล็กน้อยครับ แต่ยังไงครึ่งแรกก็เอาตัวรอดมาได้ครับเสียแค่3ประตูครับไล่คืนมาเป็น2ประตู
ใช่ครับแม่
ยังห่างให้ลูกเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ประตูต่อไปนี่บอกว่าสำคัญมากนะครับเอาสีมามาทาด้วยนะฮะ
สำคัญครับสำคัญสำคัญครับ แม่เป็นโรคผิวหนังเร็วเหลือเกิน
บอลอยู่ทางขวาครับพี่อัน มาในวันนี้โอ้โหกลายเป็นหลอกเลยครับพี่อันมาอีกทีพี่อันทำไงพี่อัน โอ้โหแก้ไข จับบอลยาวนัดปั๊มบอลครับแต่วันนี้ได้ที่บอลแล้วมาแล้วครับเจ้ากล้องสารัตอยู่เย็นจ่ายมาจังหวะนี้จับเอาไหลขึ้นมาลัดตีแปะโอ้โห
โอ้กะเอาชัวร์ครับลี่นี่ไหลมาให้นัดครับนัดแปรเน้นๆแต่ว่าตรงเสาตู
โอ้โห นั้นนี่จากเซนเตอร์ขึ้นไปอยู่ศูนย์หน้าเลยนะฮะ
ต้องบอกว่าเติมเกมมาได้ค่อนข้างดีครับนัด
นี่ครับผู้จัดการทีมส่วนตัวนะ
ใช่ครับคุณต่อไปเป็นเครื่องในกายเรียบร้อยครับอาชยธรกับได้เพื่อนโจ้ครับอาชยธรกับเพื่อนโจ้
ตอนนี้เพื่อนโจ้ครับอาจชัยทรยังไม่เห็น ยิง
ทุ่มของด้านทาเลนข่าวครับ ลูกทุ่มของด้านบ้านสกรีนครับทางฝั่งซ้าย
อ๋ออาเททองเข้ามาแล้วเหมือนกันนะฮะ
ได้ครับผมเหมือนได้เห็นสักคนสองคนเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
เจ้านัดครับ
เข้าข้างหลังจังหวะนี้อันตรายครับ ผู้สินเดินมาบอกว่าไม่เป็นไรเนอะ ลุกขึ้นมาเนอะ
ไม่ต้องเนิ่มวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ้าว
เฮ้ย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 
เอเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย
สนุกมากนะครับฟุตบอลวันนี้ทุกคู่เลยนะครับ
ปังปอนไหลมาทางขวาลงแล้วยิงติดบล็อกครับโอ้โห
โอ้ โห กองเชียร์ซอยกอนี้เชียร์มันมากนะฮะ
ใช่ครับดูยกกันโอ้โหจะทุ่มชกสแลมกันอยู่ตรงตะข่ายแม่
โอ้ ผมชอบมากเลยนะ นี่ครับสีสันของสนามครับเยี่ยมครับอย่างนี้ชอบมาก
รู้ตั้งแต่จะได้ปากประตูหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับของทางด้านทาเลนข่าวครับเวลามันเหลืออีก10 นาที
ใช่ครับใช่ครับ10 นาทีครับ10 นาทีแล้วก็3-2ครับลูกเดียวเท่านั้นเอง เอาแมวครับว้าวว้าว จับต้มด้วยนะฮะตอนนี้กำลังหิวกับบีกับแก้มเลยครับ
ผู้บ่าวกินแมวครับไอ้เจด
เอานั้นไม่ต้องกินกับกู
โดนตาข่ายด้านบนเป็นลูกทุ่งของด้านบาสกิต ให้มา ไหลเข้ากลางบอยลูกนี้ผิวหลบมาได้สวยให้คืนกลับมาที่นัด
เอามาแล้วก็หมายเลข5ที่บอลครับชัดเจนชัดเจนเลยครับตัวนี้แล้วเจ้าสวนหลุดแล้วลีลี่ลีลี่ทำไงลูกลีลี่ไขว้มาทางขวาประตูโอ้โห สุดท้ายไม่โดนนะเจ้านัดออกไปครับโอ้โห
โดนนัดออกไปครับนี่ครับผู้ตัดสินให้ครับผู้ตัดสินนี่อยู่ในเหตุการณ์ชัดเจนครับ
เอาแล้วมาแล้วฮะจังหวะนี้พ่อหนุ่มซุปเปอร์แมน
แต่ลอดคอขาไม่ผ่านครับ
โอ้โหกระตุ้นครับมา งานพี่โอ นี่รุ่นราวคราวเดียวกันเลยนะฮะอาวุโสนี่อยู่ด้วยกันได้เลยนะครับ
อาวุโสโอเคครับให้มาจังหวะนี้อัน จ่าย
อ้าวมาแล้วครับมาติดจรวดที่เจ้าตัวนี้แต่เจอเจ้าบอลต้องให้ผู้มาจังหวะนี้ลีลี่ลีลี่
อ้าว
ออกมาที่เจ้ากิวปั่นโอ้โห ปั่นสวยมากครับมาแต่ผู้รักษาประโกยังดีกว่า
ประตู
และเป็นลูกท่วมครับจังหวะนี้
ทุ่มครับผม พระเอิกมาครับ ไม่ออกครับเล่นต่อไปครับเล่นต่อไป
อ้าวได้แล้ว
อ้าวเขาที่บอล
จริงโอ้ โห
โอ้ หล่อเลยครับบอยลอตเตอรี่โรเตอรี่ครับโอ้โห
เฮ้ยเอา8-2ไป
โอ้บอยโรเตอรี่ครับยิงลูกนี้สุดยอดจริงครับ
อ้าว บอยลอตเตอรี่เหรอไม่ใช่บอยขายลอตเตอรี่เหรอ
ไม่ใช่โอ้ยิงลูกนี้หล่อเลยครับสุดยอดครับคมกริบจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้แล้วยิงไปติดบล็อกกล้องล็อกลงมา ฝาบอลกันอยู่เลยครับปาสกิน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหสกอร์ห่าง2ลูกนี่เล่นง่ายขึ้นเยอะครับทางด้านทาเลนต์ครับ
ใช่ครับทางด้านทะเล ตอนนี้พวกเขากลับมามีลุ้นใน อันดับ1 2 3และอันดับ4 อยู่นะฮะ
ใช่ครับในเกาะกลุ่มหัวตารางครับ ต้องบอกว่าฟอร์มดีมาตั้งแต่บอลสี่เศร้าครับคุณสมเกียรติ สี่เศร้านี่เขาได้ที่2ครับอ้าวแล้วมีอาการบาดเจ็บครับ
อ้าว ตะคริวตะคริว ตะคริวเหรอครับ อ้าว สุดท้ายแล้วครับทาเลนถ้าเจ้ากล้องเป็นตะคริวโอ้โหขึ้นลูกเบลอเลยครับ โอ้โห นี่เป็นผู้เล่นตัวหลักของแลนทาเลนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตะคริวครับโอ้โหกล้องห้วยไล่ เจ้าของบทเพลง
ใส่ว่าซิบอทิมกันครับ
นี่ครับคนนี้คนร้องนะฮะ
ใช่ครับ
อัดคลิปวิดีโอลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าช็อตยังอยู่พอเลยนะครับ
ไม่ใช่อยู่พอนั้นมันหนังโป๊ะเลย
โอ้โหให้เวลาครับให้เวลาครับอาการตะคริวใครไม่เป็นนี่ ไม่รู้เลยนะฮะ ค่อนข้างเจ็บมากนะฮะ
ใช่ครับ
ไหวไหมครับดูทรงไม่น่าไหวครับ
พักนะครับ ไม่เจ็บหนักครับ
เอาต่อครับ ไม่เอาเอาไม่เอาดูอาการไม่ออก เอาต่อครับโอ้โห
อย่างได้ครับโอ้โหดูครับใจสู้ครับ เป็นในด้านทาเลนต์คลับครับทุ่มคืนครับให้ทางด้าน บ้านสกรีนครับเชิญทาเลนต์คลับมาทุ่มคืนให้ทางบ้านสกรีนหน่อยครับ
เดี๋ยวผู้ตัดสินทดเวลาบาดเจ็บให้แน่นอนนะครับ
แน่นอนครับ
ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องของเวลา
นี่ครับโอ้โหเป็นตัวอย่างนะครับโอ้โห
นี่ครับ เกียร์ได้แล้วก็ต่อครับสกอร์ห่างกัน2ลูกนั่นเอง
แต่เวลาก็ยังเหลือเยอะครับ
ชิวๆครับชิวๆชิวๆเลย บอลเราก็ซ้ายมาสวยครับบอลจังหวะนี้ไล่ต่อมาไล่ต่อไปโอ้โห ไม่โดนครับตั้งเต
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับเป็นทั้งตั้งเตะจากหน้าปากประตูของทาเลนต์คลับครับ
ะมาครับตั้งเตะมา
โยนมากิว โอ้โหแล้วดึงบอลลงไม่ดีครับ
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้
อะไรครับ
ซอยตอนหาเพชรเจอได้ไป5 ขวดใช่ไหมครับได้แล้วครับ ได้แล้วใช่ไหมฮะ โอเคครับ
ว่าจะไปกินด้วยเหรอ
ไม่จะไปเอาเขามาด้วย
เขากินกันเงียบๆเลยนะ ไม่บอกเลยอ่ะ แม่ว่าจะไปกินด้วยซะหน่อย กิวแต่โอ้ย นัดมีปัญหาอะไรกันนัดหรือเปล่าครับ
มีอะไรคุยข้างนอกครับโอ้โหนี่โอ้
ส่วนตัวครับผมบอกให้
โหนัดกับธนกิจมีอะไรคุยข้างนอกนะครับในเฟซบุ๊กก็ได้ครับแม่ไม่ต้องเอาออกสนาม
เต็มท้ายทอยเลยครับ
โอ้โห นัดแทบเป็นลมกันไปคู่เต็มท้ายทอย
อุตส่าห์หลบแล้วครับ ก็แม่นเหลือเกิน ตามไปมาครับอย่างหน้าประตูของนัททาเลนครับนัดโยนมาให้กล้องเก็บบอลลงสวย กล้องเปลี่ยนมาลี่พักอกลงลี่กระโดกลูกนี้ฟาวครับขวางการเล่นครับ obstruction
อ้าวทางด้านฮะ อะไรโจโจ้ แน่นอนนะ แน่นอนมือกล้องผมนี่โถจบมาจากอัฟฟัก
ถ้าเป็นโจโจ้นี่น่าจะออฟอีกอย่างอื่นนะฮะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ดิไม่ได้ดิมึงมาพูดตอนนี้ไม่ได้ดิ
ไม่ชวนไง ไม่ชวนไงก็อย่างเงี้ยแหละถ้าไม่ชวนก็ต้องโดนอ่ะ
ไอ้แป๊กไอ้ แป๊ก เรื่องวันนั้นอย่าไปคุย
ชอบเลือกตัวเด็ดๆไว้ก่อนเรื่องเงี้ยแหละแค้นมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ย แถวเพชรเกษมใช่ไหม
โอ้ยแถวเพชรเกษมก็ใช่แหละ เอาครับลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับของด้านทาเลนข่าวครับกล่องยิงโอ้โหยัดไปยังโดนสกัดทิ้ง
โอ้โห
เป็นลูกทุ่มเข้ามาครับของด้านทาเลนคลับครับโดยทางด้านบอยโรเตลลี่ ทุ่มมากล่อง เอาบอลกันเอาครับบอลใช้ความเร็วบ้างจี้เข้าไปแต่ล้นวางขาใช้ความเร็วกิด
โอ้โห
สกัดทิ้ง
ถูกครับเจ้าปอน คืนไป ตามกันใหม่ที่เบิร์ด เบิร์ดนี่ครึ่งหลังไม่ค่อยได้เซฟเลยฮะ
มีแต่เข้าอย่างเดียวอะ
เข้าไปเลย สวัสดีด้วยนะฮะทีมชาติเบลเยียมนะครับ
ทีมชาติเบลเยียมของใครวะ
มาแล้วนี่ไง
อ๋ออาชญาคร
เอ้ยเขา
ไม่ใช่อาชญาธร
เอาโอ้โหเอาอาวุธไม่โดนเรามาแล้วครับ2 1 2 1 2 2 4 2 6 2 4 8ยิงจังหวะนี้โอ้โห ยิงออก
ลีลี่ยิงออกก็หูเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ เมื่อสักครู่นี้กล้องนี่สับหลอกจนกองหลังนี่หลงไปหมดแล้วครับแต่ว่าลีนี่ เน้นมากเกินไปครับ
ทิโบคูตัว ตอนนี้มาแล้วครับทางด้านของทีมชาติเบลเยียมนะฮะ คืนนี้จะทำการแข่งขันด้วยนะครับไม่ใช่คืนนี้ดิคืนพรุ่งนี้ใช่ไหม
ลี่ ใช่ใช่
เจอกับอิตาลีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โหวันนี้นี่มาอุ่นเครื่องก่อนนะครับที่สนามเรานะครับเบลเยียม
อุ่นเครื่อง
นำทีมโดยลูกาคูครับหมายเลข9
ลูกากู มาด้วยเหรอ
หมายเลข7เควินเดบรอยน์ครับและผู้รักษาประตูทิโบคูตัว
นี่ ปายา
แน่นอน
เสียที่ขายด้านบนครับเสียเป็นลูกทุ่มครับแล้วเปลี่ยนเจ้ารี่ออกครับแล้วเอาพี่ก๊อฟลงมาแทนครับในช่วง1 นาทีก่อนทำเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลัง นัดดักบอลได้สวยนัดดูครับโอ้โหดูเก็บบอลได้ตลอดเลยครับนัดวันนี้เล่นโดดเด่นเหลือเกินครับนัด กล้องครับผู้ทำประตูที่2และที่3ครับกล้อง ล็อกหลบกล้องบอลโอ้โหปั๊มบอลกันจังหวะนี้ อย่างได้ทุ่มครับทาเลนครับ บอยเปลี่ยนไปยาวๆเลยครับไม่คืนกลับมาที่ผู้รักษาประตูเจ้ากิจเล่นยากแล้วจังหวะนี้นัดโดนเข้ามาเอาตัวบังไว้ได้ให้เป็นกล้องกระดกกล้องให้จังหวะนี้ยังไงดูครับ ฟาวครับโอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีครับผู้ตัดสินให้3 นาทีครับทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลัง3 นาทีครับ นัดโยนยาวๆมากล้องมงเช็ดเข้ามือด้าน เบิร์ด ให้มาที่สราวุธ เอากลางมาที่หมายเลข5หมายเลข5ให้มาปอนโอ้โหเข้าข้างหลังครับนัดแหม เสียเหลี่ยมครับฟาวครับ ฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับเราบอกว่าปอนนี่นะจะขอลองเองครับระยะกำแพงเลยครับที่มือเลยครับกำแพงที่มือเลยครับ ที่มือผู้ตัดสินเลยครับ โอ้ยิงเฉียวไปนิดเดียวครับเป็นลูกตั้งแต่หน้าปากประตูขึ้นมาครับของทาเลนครับ นัดโยนมาให้พี่ก๊อฟลูกนี้ก็แรงเกินไป เป็นลูกตั้งเตะครับเป็นลูกตั้งเตะครับเป็นลูกตั้งเตะครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะครับเอาครับเล่นมาครับ สราวุธดึงบอลหลบมาสวยเปิดหยอดมาลูกนี้ไม่รู้กันครับ ใจร้อนไปหน่อยครับสราวุธเป็นลูกทุ่มของทาเลนครับ นัดโยนมาว่างให้กล้องเกี่ยวลงไม่ได้ ตัวมาพี่อันอ้าวจับบอลให้กล้องซะงั้นกล้องยังไปได้แต่ลอดขามาสวยกล้อง เจอสราวุธลูกนี้หลบไปแล้วโอ้โหน่าจะให้เปรียบครับแต่ว่าเป่าไปแล้วครับได้ใบเหลืองสราวุธเลยครับ
เฮ้ยแดงโอ้โหออกเหลือง
นึกว่าเกณฑ์ทหาร
อะไรวะเฮ้ยอะไร
แดงอย่างเดียวเลย เอาครับเป็นลูกฟรีคิกครับของในด้านทาเลนข่าวครับอยู่ที่บอลนี้เป็นทางด้านบอยโรเตอรี่ครับ
ซุปเปอร์เหรอ
ใช่ครับซุปเปอร์ครับ
ครับ เอาละฮะซุปเปอร์มาริโอ
พลังผัดหมี่ครับเท่านี้ขนาดไหน
เฮ้ยโอ้โห ยิงได้เฉย
สองลูกแล้วครับโอ้โห
โอ้โหแน่นอนครับ man of match ไปไหนไม่ได้ครับนอกจากทางด้านเจ้ากล้อง อ้าว
มีสองคนครับเจ้ากล้องกับเจ้านัทครับบอลโลเตอรี่ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายครับ คือเราตัดเครือข่ายนี้ออกไปแล้วครับ
อ้าว พี่บอยบอกอ่ะแล้วกูยิงอ่ะ
นะครับ พี่ก๊อฟเหรอ อ๋อ
โอ้
เอาครับดูครับพี่ก๊อฟโอ้โหยังไม่ได้ครับ
ปอน
ปอน เอาแล้วชายมือสิงให้ไม่
ไม่ใช่ชายกิว
โอ้โหกิ้ว มั่วไปเรื่อยเลย
มั่วมึง
เดี๋ยวไปตัดคลิปเสียงออกดีกว่า ให้มาลูกนี้พี่อันล็อกเร็วจัดไป พี่ก๊อฟโอ้โหพี่ก๊อฟระวังพี่โอ้โห
เฮ้ย จานเฮ้ยจานโอ้โหนี่ครับเซนเตอร์ตัวเก่าครับ นี่ครับเตะเสร็จขอโทษไอ้น้อง
ดีแล้วพี่โอ้โห
พี่เตะเบาไป <laughs> ครั้งหน้าพี่เตะใหม่
มวยบ้าค่าสนามเพิ่มอีก50นะเว้ย พี่อันมองจนจ้อง ปั่นลูกนี้ปอนจับบอลลงปอนทำไงให้มายิงติดบล็อกเจ้านัดครับโอ้โหนี่วันนี้เจ้านัดนี่บล็อกให้หมดเลยครับ ถือว่าเล่นได้ดีจริงๆครับนัด เราผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับเป็นว่าทาเลนต์คลับครับเอาชนะ